ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมผู้ช่วยและที่ปรึกษารัฐมนตรีผู้แทนกรมการขนส่งทางบกและผู้บริหารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยพื้นที่ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์หลังจากน้องลลิสามโนบาลหรือน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกเข้ามาถ่ายทำ เอ็ม วี ซึ่งหลังจากที่ เอ็ม วี ได้มีการเผยแพร่ออกไปทั่วโลกทำให้มีผู้เข้าชมจำนวนมากโดยทางรัฐบาลคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางตามรอยน้องลิซ่าที่เยาวราชเป็นจำนวนมาก
อยากให้การดำเนินการเสวนาเนี่ย เป็นไปแบบมีส่วนร่วม แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ก็จะตกกับคนฟังทุกท่านนะฮะ
วันพฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณห้อง เอ็ม อาร์ สองหนึ่งหนึ่ง เอ บี ชั้นสองศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คุณณทีสิทธิประสาทประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนาอุตสาหกรรมไทยพร้อมเข้าสู่ Carbon Neutrality โดยคุณวิระเดชเตชะไพบูลย์นายกสมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย อาร์ อี ร้อย กล่าวต้อนรับโดยมีคณะวิทยากรทรงคุณวุฒิร่วมเปิดงานในช่วงเช้ามีการเสวนาเรื่องแผนพลังงานชาติกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพจะตอบโจทย์ Carbon Neutrality และ Net Zero ได้แค่ไหนและในช่วงบ่าย มีการเสวนาเรื่อง Infrastructure ประเทศไทยเพื่อก้าวสู่สังคม Beyond Carbon Neutrality มีประชาชนให้ความสนใจร่วมในการสัมมนากว่า หนึ่งร้อย คน กรุงเทพ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนผู้นำโทรคมนาคมเทคโนโลยีชั้นนำอันดับหนึ่งของไทยจัดการทดสอบล้ำหน้าไปอีกระดับกับ Live Cell Broadcast Service ผ่านเสาสัญญาณจริงให้ผู้ใช้งานมือถือทั้ง True และ ดี แท็ก ในพื้นที่ได้รับประสบการณ์แจ้งเตือนภัยจริงครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมเยี่ยมชมและให้เกียรติในการร่วมทดสอบโดยนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.ที่อาคารทูทาวเวอร์รัชดาภิเษกเพื่อแสดงศักยภาพความพร้อมของระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินผ่านโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เค ที ซี จับมือสำนักงานคณะกรรมการกาวรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช เปิดเวทีเสวนาเตือนภัยไซเบอร์รูปแบบใหม่ อนาคตภัยไซเบอร์กับอนาคตการป้องปราบสร้างการตระหนักรู้รับมือไม่ตกเป็นเหยื่อติดอาวุธทางความคิดให้คนไทยตั้งสติรับมือกับความเสี่ยงก่อนทำธุรกรรมการเงินบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางในผู้สูงอายุเผยกลโกงมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เป็นกรณีศึกษา พร้อมแนะวิธีสังเกตเทคนิคป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อและการแก้ไข สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก